ค่ะ ก็หลายๆคนก็ถามมาเยอะมากนะคะว่าพี่หมอคะการเงินของหนูนะคะ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ จะหมดไปไหมหนี้สินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่หมอน้ำหวานจะเปิดไพ่ให้เนาะก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะแล้วก็ อธิษฐานสิ่งที่อยากรู้จำนวนเงินภาระหนี้สินในใจนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดพลังงานของไพ่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะ และดูจนจบแปลว่าพลังงานของไพ่ชุดนี้เป็นของคุณนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะสำหรับ ไพ่ใบแรกเนี่ยไพ่บอกว่าคุณอยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเหมือนกันนะไพ่สี่เหรียญขึ้นมาเนี่ยแปลว่าอยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะการเงินก็มีการวางแผนไว้แล้วล่ะนะคะ แต่ขึ้นไพ่ The Sun นะหมายถึงมีความโชคดีอาจจะได้เงินก้อน เงินก้อนใหญ่เข้ามา เพื่อที่จะได้ปลดหนี้นะพี่หมอเห็นพลังงานนะคะ เงินก้อนนี้จะมาจากไหนทำไมถึงได้ปลดหนี้ เงินก้อนนี้บางคนก็ได้การ support จากคนในครอบครัวญาติสำหรับคนที่มีอายุแล้วแล้วอายุเยอะอยากปลดหนี้พี่หมอเห็นพลังงานเหมือนลูก ลูกจะแบบนำเงินมาให้ลูกจะช่วยปลดหนี้เป็นญาติที่อายุน้อยกว่าเป็นไพ่เด็กหมายถึงบุตรบุตรช่วยปลดหนี้หรือบางทีก็บางคนรอเงินจากบางสิ่งบางอย่างรอคอยยื่นเรื่องหรือทำอะไรไว้ จะได้รับข่าวดีเข้ามานะคะ มาดูใบที่สี่ High Priestess หมายถึงเอ่อจะมีคนที่มีความรู้สึกเป็นห่วงคุณ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณเนี่ยเข้ามา support คุณเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน บางคนถ้ามีแฟนเนี่ยนะก็มีแฟนช่วยปลดหนี้แฟนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินตรงนี้ด้วยนะคะเนาะพี่หมอเห็นพลังงานว่าแฟนคนรักจะช่วยปลดหนี้นะคะ ใบนี้นะคะ Temperance ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน Temperance ขึ้นเนี่ยแปลว่าการเงินหนี้สินของคุณจะเบาบางลงอย่างแน่นอนเนาะก่อนเอ่อสิ้นปีนะคะ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามารอคอยเงินอยู่จะได้เงินก้อนหนี้สินจะเบาบางนะคะ ถึงไม่ปลดแต่อย่างน้อยหนี้สินคุณลดน้อยลงอย่างแน่นอนพี่หมอบอกเลยนะครับ มาดูใบถัดไปค่ะไพ่สิบถ้วยนะคะเอ่อคุณรอคอยเงินอยู่ไพ่สิบถ้วยเนี่ยหมายถึงครอบครัวหมายถึง คุณรอคอยเงินเกี่ยวกับเรื่อง บางคนก็อาจจะมีการขายที่ขายอสังหา เอามาต่อยอดเอามาปลดหนี้ให้หนี้สินเบาบางลงนะคะ เป็นการหมุนเงินก็อาจจะได้รับข่าวดีด้วยไพ่ใบนี้นะคะ มันอาจจะแบบขายที่ตรงนี้ที่ได้ราคาที่สูงนะคะ แล้วก็มาปลดหนี้ตรงนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันยังเหลือส่วนต่างอยู่ถึงคุณปลดหนี้ไปแล้วคุณยังเหลือส่วนต่างที่จะเอามาทำหรือลงทุนอะไรอีกนะคะ พี่หมอเห็นพลังงานนะคะ ก็หนี้สินจะเบาบางลงทุกอย่างจะขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก่อนสิ้นปีนะคะ อย่างน้อยอ่ะพี่หมอเห็นพลังงานถ้าหนี้สินไม่หมดภายในสิ้นเดือนนี้อย่างน้อยก็เบาบางนะคะ ถ้าวางแผนไว้สิ้นปีธันวานี้ ถ้าล่าช้าไปก็อาจจะเป็นประมาณช่วง มกราหรือกุมภาในช่วงนั้นนะคะ ถึงจะล่าช้าแต่ก็ล่าช้าไม่ไม่นานไม่ไม่ห่างกันมากนักนะครับ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่มีการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงมีความโชคดีขึ้นมามีไพ่เดอะซันด้วยนะคะ ก็ถือว่าหนี้สินภาระของคุณจะเบาบางสบายใจขึ้นก็แล้วกันนะคะ จะเจอหนทางจะเจอโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ให้แบบคุณได้แก้ไขปัญหา แล้วก็คนที่คอย support ช่วยเหลือคุณก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ โอกาสดีๆก็จะได้เข้ามาเช่นกัน รอคอยขายของชิ้นใหญ่จะขายได้ จะได้เงินมาปลดหนี้ด้วยนะคะสำหรับใครนะ เข้ามาเห็นพลังงานของไพ่ชุดนี้ แปลว่านี่เป็นพลังงานของไพ่ที่อยากส่งผลถึงคุณ และอาจจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเดือนหรือเดือนนี้หรือเดือนหน้านะคะ ถ้าใครชอบคำทำนายนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีปลดหนี้ปลดสินการเงิน มีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็ยังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ